รบกวนชมพระให้ถูกใจก่อนนะคะ ทางช่องไม่รับประกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยหก แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆ พระสวยๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปลอเนื้อทองเหลืองกระไหล่ทอง สภาพสวย เดิมๆเลยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะด้านหลังเป็นพอปลอนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปลอนะคะ สวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่น เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวยเหรียญนี้ก็เดิมๆเลยนะคะ เป็นพระบ้านๆ พระเก็บพระสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญ เอ็ม สิบหก เนื้อทองแดงหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ประสบการณ์สูง เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนื้อทองแดงตอกโค้ด สภาพสวย สภาพสวยนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ น่าใช้น่าสะสมนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนื้ออัลปาก้า สภาพสวย เหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นทะเลซุง ปี สองพันห้าร้อยแปด พิมพ์บัวหก นิยม เนื้อฝาบาท สภาพสวย สวยเดิมนะคะ วันนี้จัดมาถึงสององค์เลยนะคะ สวยทั้งคู่ค่ะ สภาพสวยนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะ น่าใช้น่าบูชาทุกรุ่นนะคะ เดิมๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นทะเลซุงนะคะ ก็จะอยู่ที่องค์ละ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เลือกได้นะคะ หรือจะรับทั้งคู่ก็ได้ สององค์ห้าร้อย เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบโพเล็กหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อดิ่ง วัดบางบัวปลุกเสก เนื้ออัลปาก้า สภาพสวย สวยเดิมค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ เป็นใบโพเล็กนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญใบโพเล็กนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงรเก้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนื้ออัลปาก้า ซองเดิม สภาพสวย ซองเดิมๆนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญสวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญนั่งบัลลังก์นะคะ ในหลวงรเก้า สภาพสวยซองเดิม เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระประธานพร ปี สองพันห้าร้อยสิบหก หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง เนื้อนวะโลหะ สภาพสวย เดิมๆเลยนะคะ สำหรับองค์นี้ รูปหล่อพระประธานพรนะคะ ที่องค์ใหญ่ของวัดพิกุลทองนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อพระประธานพรนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก หลวงพ่อแพรนะคะ สวยเดิม องค์นี้ก็จะอยู่ที่ หกร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์เนื้อโลหะหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สิงสวยมากเลยนะคะ สำหรับสิงตัวนี้นะคะ เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับสิงห์หลวงพ่อกวยนะคะ สวยเดิม องค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาพาลี หลวงปู่หง สุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนื้อผง สภาพสวย สภาพสวยนะคะ วันนี้จัดมาถึงสององค์นะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ สวยทั้งสององค์นะคะ นี่ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ มีสองสีนะคะ สีขาวกับสีแดงนะคะ สภาพก็สวยเดิมค่ะเห็นไหมคะ ค่ะสำหรับพญาพาลีหลวงปู่หงสุสานทุ่งมนนะคะสวยเดิมก็จะอยู่ที่องค์ละสองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนประทับกุมารทองเนื้อชินหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้ เป็นเนื้อชินนะคะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนประทับกุมารทองนะคะเนื้อชินสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์คะแนนไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบอย่างดีสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะเลี่ยมสวยเลี่ยมเดิมเลยนะคะถ้าท่านใดรับไปนะคะก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์คะแนนไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบอย่างดีสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำพิมพ์ใหญ่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ วัดปากน้ำกรุงเทพหลังโรยแร่สภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะขึ้นชื่อว่าพระวัดปากน้ำนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จวัดปากน้ำพิมพ์ใหญ่นะคะปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตารุ่นจงอางศึกปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ แจกทหารหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนื้อผงใบลานสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ปีหนึ่งสี่นะคะสวยเดิมค่ะ แจกทหารนะคะค่ะสำหรับพระปิดตาจงอางศึกนะคะปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพิฆเนศประทับหนูเนื้อทองแดงกระไหลทองขนาดห้อยคอนะคะสภาพสวยค่ะสภาพสวยนะคะศิลปะก็สวยนะคะเป็นรอยองค์นะคะสำหรับองค์นี้ เป็นเนื้อทองแดงนะคะกระไหลทองค่ะ ก็ถือว่าสวยนะคะ แปลกด้วยค่ะค่ะสำหรับพระพิฆเนศประทับหนูเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ ขนาดห้อยคอนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ แปลกๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายทำน้ำมนต์หลังยันหนุมาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เดิมๆ สวยเดิมนะคะ น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ ด้านหลังจะเป็นแผ่นทองแดงนะคะ รูปหนุมานนะคะ แล้วก็ชื่อวัดปีปศบอกนะคะ สภาพเดิมสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ สวยๆเดิมๆ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดินในหลวงรเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื้อทองแดงนอก เลี่ยมเดิมๆ สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เลี่ยมเดิมซองเดิมนะคะ สภาพสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะสำหรับเหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดินในหลวงรเก้านะคะ เลี่ยมเดิมซองเดิม องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดิน ปี สองพันห้าร้อย กล่องเดิม สภาพสวย เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยมากเลยนะคะ พระสวยพระเดิมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เห็นไหมคะ พิธีดีพิธีใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับพระเนื้อดิน ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ สภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จอนุสรณ์ร้อยปี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนื้อผงลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อลายนะคะ สวยค่ะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อแพรเลยนะคะ เป็นเนื้อลายสายลุ้งนะคะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จอนุสรณ์ร้อยปีนะคะ เนื้อผงลายสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเสาห้าเนื้อเงินหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ จังหวัดนครปฐม ปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบหก กล่องเดิมๆสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะก็น่าเก็บน่าบูชานะคะสวยมากนะคะศิลปะสวยนะคะค่ะสำหรับพระปิดตานะคะหลวงพ่อเปิ่นสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆเนื้อเงินองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหนุมานฆ่าไม่ตายหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์เนื้อโลหะกล่องเดิมสวยเดิมนะคะวันนี้จัดมาถึงสามองค์สามกล่องเลยนะคะสภาพสวยทุกองค์เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะก็จัดมาสามองค์สามสีเลยนะคะสวยทั้งหมดค่ะ องค์แรกนะคะก็จะมีหมายเลขบอกนะคะซองเดิมๆนะคะสวยมากเลยนะคะน่าจะเป็นสองกษัตริย์นะคะ เดิมๆสวยจริงค่ะเห็นไหมคะ องค์ที่สองก็ซองเดิมนะคะอยู่ในถุงซีลเดิมๆค่ะ ความสวยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีหมายเลขบอกติดทุกองค์นะคะสวยค่ะ องค์ที่สามนะคะก็สวยเดิมนะคะหมายเลขบอกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเดิมๆเหมือนกันนะคะซีลเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับหนุมานหลวงพ่อพัดฆ่าไม่ตายนะคะสภาพสวยซองเดิมนะคะ จัดมาด้วยกันสามองค์ก็จะอยู่ที่องค์ละสองร้อยค่ะเลือกได้นะคะหรือท่านใดจะรับหมดก็จัดไปเลยนะคะสามองค์นะคะสวยทั้งหมดทั้งสามองค์เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระบุเงินอยุธยาหน้าตักสองนิ้ว ฐานสี่นิ้วสูงหกนิ้วสภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมนะคะเป็นบุเงินนะคะ เป็นพระบูชานะคะสภาพสวยค่ะ นี่คะ นี่ค่ะ เก็บสะสมเก็บโชว์สวยๆในตู้โชว์นะคะหรือจะมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกนะคะก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ สวยมากนะคะ องค์นี้ก็หน้าตักช่วงนี้นะคะ สองนิ้วนะคะ ฐานก็กว้างสี่นิ้วค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะถ้าท่านใดนะคะสนใจก็ ขอภาพเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะเพิ่มเพื่อนเพิ่มลายนะคะกับพระสวยๆเดิมๆนะคะพระบุเงินอยุธยานะคะค่ะสำหรับพระบุเงินอยุธยาหน้าตักสองนิ้วฐานสี่นิ้วสูงหกนิ้วนะคะสภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามพัน ค่ะน่าใช้น่าบูชาน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงวัดระฆังคณะเก้ารุ่นย้อนยุคหนึ่งร้อยแปดปีกล่องเดิมสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่คะนี่ค่ะ มีชื่ออยู่ด้านในนะคะรุ่นย้อนยุคหนึ่งร้อยแปดปีนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะ สวยมากค่ะ ถือว่าสวยเก่ามากด้วยนะคะนี่ค่ะ เก็บสะสมได้เลยนะคะหรือมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้ผู้รับนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงวัดระฆังคณะเก้านะคะรุ่นย้อนยุคหนึ่งร้อยแปดปีกล่องเดิมสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็น รูปกระดาษหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยาสภาพดีใส่กรอบเดิมๆ เก่ามากเลยนะคะสวยมากค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ความเก่าไม่ต้องพูดถึงนะคะเก่าจริงนะคะ สวยมากด้วยนะคะเจ้าของเดิมคงเก็บไว้อย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูปกระดาษนะคะสำหรับบานนี้นะคะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ กรอบแตกลายงาแล้วนะคะเก่าจริงค่ะ เห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับรูปกระดาษหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยานะคะสภาพดีใส่กรอบเดิมๆบานนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ